ไม่อยากให้โตอยากจะ
เออเออ
สตาร์
เป็นยังไงพอเห็น
สตาร์ฟไว้
มันแป๊บๆเนาะพี่มันสิบสองขวบแล้ว
ใช่ค่ะสิบสองแล้วว่าแล้วแต่แบบปีนี้คือปืดเลยอ่ะแบบคือ
อ่า อ่า
เออ
ดูเป็นสาวเลยอย่างเงี้ยเหรอ
โตคาตานะคะ
เออ
อ่าโตคาตา
อืม
โตคาตาเขาไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรค่ะเพราะว่าอยู่ด้วยกันทุกวันเลยยังแบบ
แต่ยังตัว
อ่า
อุ้ยลูก
ใจหาย
อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ยังตัวติดกันเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ติดค่ะเราก็ไม่แน่ใจว่าลูกติดไหมแต่ว่าเราอะติด
เออ เออพอด้วยความที่แบบเด็กพอโตเป็นสาวแล้วเขาอยากจะแบบ
อืม
มีพื้นที่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้อม
ยังไม่อยากค่ะเพราะว่าอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะคะเขามีอยู่วันหนึ่งก็เราก็พยายามพอเขาย้ายโรงเรียนใช่ไหมคะเราก็อยากจะให้เขาแบบ เขาเขาไม่ได้เล่นคอมพิวเตอร์เท่าไหร่หรือเขาไม่ได้ค่อยแบบเอ่อรู้สื่อออนไลน์หรืออะไรไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ก็จะแบบกิจกรรม
อ่า
outdoor ซะส่วนใหญ่ก็พยายามจะแบบเฮ้ยลูกเอ่อเข้าไป
ค่ะ
ทำการบ้านเพราะเดี๋ยวนี้พอย้ายโรงเรียนเป็นอินเตอร์ก็จะค่อนข้างติดต่อทางอีเมลหรือว่าใช้คอมค่อนข้างเยอะลูกไปทำความรู้จักกับคอมเลยแม่อย่าทิ้งนาวาไปเลยแม่
อืม
เอ้า
นาวาเป็น extrovert
เออ
เออ เออ
นาวาต้องการคนอยู่ด้วย
เออ
เราก็เออไม่ได้ลูกลูกต้อง
เออ
อ่า
ไปอยู่กับคอมพิวเตอร์ก่อน
อ่า
อ่าฮะ
เพื่อที่จะทำความรู้จักเอออะไรอย่างเงี้ยก็ตลกดีเหมือนกัน
อืม อืมอืม
ดูเหมือนเป็นวัยที่ติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ติดเลยค่ะ
เอ
แบบว่าเพื่อน
อ๋อ
อ
คือเขาก็ยังไม่ได้ติดเพื่อนเลยค่ะเขาก็เขาก็ยังเป็นคือโตแต่ตัวนะคะ
อ่า
อืม <laughs>
ก็ คือในความรู้สึกว่ามาแบบว่าโตแต่ตัว
ค่ะ
อ่า
อ๋ออ๋อที่ผู้ใหญ่สมัยก่อนเนาะ
อ่า
อ่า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 
พ่อแม่จะบอกว่าเออเธอนี่มันโตแต่ตัวมันคืออะไรอะเราก็โตแล้วนะในใจเรานึก
เออเออ
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
อ๋อแต่ว่ามันมันจะมีความความคิดเห็นความนึกคิดบางอย่างที่แบบโตน่ะสาวไปแล้วล่ะแต่ยังติงตองอยู่
เออ
อ่
อะไรอย่าง
อืมแต่
า
เงี้ย
ความอ้อนยังอ้อนคุณแม่ไหมคะ
ก็ยังอ้อนอยู่เหมือนเดิมค่ะแล้วก็ยังมีความแบบว่าถึงจะสิบสองแต่ล่าสุดก็คือขอที่ปาลูกดอกอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
หมายถึงของเล่นใช่
เออเออเออ
ของ
ไหมครับพี่อ้อม
เออเออ
เล่นค่ะ
อ่ะลูก
เออปลาลูก
ปาลูกดอก
ในบ้าน
ดอก
อยากปาลูกดอกได้เข้าเข้าตรงกลาง
เออ อ่า อ่
เออ
แล้วก็บอกว่าเออลูกแล้วก็อยากขอ
า
ปามีดค่ะ
เออเออเออ
ลูกดิฉันค่ะ
คุณแม่ห่วงขนาดไหนคะ
อ๋อ
ค่ะ
คุณแม่ห่วงน้อง
เป็นห่วงมากกว่า
อืม
เป็นห่วงเป็น
อืม
แล้วกับคุณพ่อล่ะคะเพราะว่าตอนนี้ก็คือโตเป็นสาวแล้วสวย
เออหลายคน
คุณ
ด้วยอย่างเงี้ย
คุณพ่อคือช็อกอะเพราะว่า
แซวคุณพ่อ ต้องไว้หนวด
อ่า
อย่างที่บอกคุณพ่อก็จะแบบแม่ลูกโตอย่างนี้
เออ
โตอย่างนี้อาจจะมีสรีลงสรีระอะไรเงี้ยพ่อ
อ่าอ่า
อ่า
เขาก็จะแบบ ลูกอะไรอย่างเงี้ยอืม
ไว้หนวดทรงไหนดีคะเพราะเขาแซวอยู่อ่
เออใช่ไหมเอ
เออ
า
อ <coughs> อันนั้นคุณย่าส่งมาให้ดู
อืม
เออ
เออ
เราก็เออเออเออพ่อเขา ก็ก็น่าจะห่วงแหละเพราะว่าขนาดเราเรายังรู้สึกเลยว่า
อืม
มันหนึ่งสองสามแล้วก็
อ่า
โตอ่ะเราเข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่แค่เราหรอกนะคะแต่พอดีว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้น
อืม
กับเราก็เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนก็คงจะแบบ อ๋อ เออทุกอย่างมันคือการเรียนรู้ประสบการณ์ของพ่อคุณแม่มือใหม่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็มีความสุขกับทุกวันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันมี moment ไหนที่ชัดเจนเลยไหมรู้สึกว่าพี่อาร์ตเนี่ยห่วงแบบออกนอกหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีเกิดขึ้นไหมคะ
ยังไม่มีเพราะว่ายังไม่ได้เกิดใดๆแล้วเขาก็ยังคืออย่างที่บอกว่าโตแต่ตัวนะคะแต่ว่า
อ่า อ่า อ่า
วิธีความคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยเล่นยังตีลังกาอยู่แบบ
ยังเป็นเด็ก อ่า
น้อย
เออเล่นค้อน พี่แบร์ให้ตออะไรยังเล่นเหมือนเดิมเลยอยากปามีดเล่น
เออเออเออ เออ
อ่า
ยิงธนูอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อ่า
ก็ยังติดติดคุณแม่เหมือนเดิม
มีมี
ก็ยังติดอยู่
มีมีคุยกับคุณสาวไหมคะแล้วลูกค่อยๆอาจจะโตขึ้นแล้วค่อยๆเฟดออกจากเราแบบ ไม่ได้
คือ ลูกจะไม่อยู่กับเราไหมอย่างเงี้ยหรอ
หมายถึงว่าอาจจะติด
หมายถึงว่า
อ่า
อาจจะ
เฟด
อ่
มีวัยที่ติดเพื่
เฟดตัวออก
า
อนบ้างโตกว่านี้ถ้าโตกว่านี้
มาอาจจะไม่ได้ติดแม่เหมือน
อ่าไม่
อะไรอย่างเงี้
เมื่อก่อน
ได้ติดแม่คุณแม่กับคุณพ่อแล้ว
ยเออ
เราก็ต้องจับมือกัน
แบบ
ร้องไห้กันสองคน
เออ
ไม่หรอกไม่หรอกเราก็เราก็ อยากให้เขาโตไปในตามวัยตามธรรมชาติของของเด็กๆ
อืม
อืม
อ่ะ ก็
อืม
ก็ต้องมีแหละเรายังโอ้โหใช่ไหม
อืม
มันต้องมีช่วงวาระติดเพื่อน
อืม
วัยวาวุ่นนะคะกำลังจะเข้าแล้ว
เอ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ตื่นเต้นนิดนึง
อ
เราเตรียมรับมือไว้ยังไงบ้างคะพี่อ้อม
เออใช่
เออ
เตรียมทำใจดีกว่า
เออ
เตรียมเข้าใจ
เออ
เออเตรียมเข้าใจมากกว่าว่า วันนั้นน่ะเราก็เป็นแบบนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามเข้าใจเขาให้คำปรึกษาเขาเขามีอะไรมาปรึกษาก็โอเพนแบบที่วันที่เราเป็นวัยว้าวุ่นนั้น
อืม
อืม
แล้วเราอยากได้จากคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะพยายามคิดกันแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เผื่อใจอ่ะนะแล้วก็ยังไง
เออ
เปิดใจยอมรับในสิ่งที่เขามาปรึกษาหรือว่าจะอะไรก็ตามอย่างเงี้ยในเวของ
เออ
ของวันที่เราอยากได้คำปรึกษานั้นนะในวันที่เราเป็นวัยว้าวุ่นเหมือนกันมันก็จะเป็นคำปรึกษาที่อีกแบบหนึ่ง
อ่า อ่า อ่า
แต่ถ้าเราให้คำปรึกษาในวัยนี้ที่เราอายุขนาดนี้มันจะเป็นอีกคำปรึกษาหนึ่ง
อืม
ในความรู้สึกอ้อมนะอ้อมก็เลยอ๋อโอเคฉันจะให้คำปรึกษาเหมือนวันนั้นที่ฉันว้าวุ่นโอเค
อ่า
แต่พี่อ้อมกับน้องก็คือเหมือนกับเป็นเพื่อนกันใช่ไหมเล่นคุยทุกเรื่องอะไร
คุยได้ทุกเรื่องอะไรอย่างงี้ไหมคะ
คุยได้ทุกเรื่องค่ะแต่ก็ดุ
อย่างเงี้ย อ่าอ่าอ่า
คุยได้ทุกเรื่องแต่ก็ดุ
อืมอืม
เผื่อใจไปถึงเรื่องหนุ่มๆล่วงหน้าไว้เลยไหมคะ
ยังไม่มี
อ่าแน่แน่เหรอ <laughs> ทำไมมั่นใจดูมั่นใจ
เออ
ยังยังไม่ได้ดูมั่นใจ เลิกลัก
เออ
เลิกลักมากกว่ายังไม่มีค่ะยังไม่มีแต่ก็เพิ่งย้ายไปโรงเรียนอินเตอร์แต่ก็ยัง
เออ เออ
เออ
ไม่มีค่ะ
เออ
อืม
อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่สามก็ยัง
พร้อม
เออ
เออ
สแกนกรรมเลยไหม
ซ้อมสแกนกรรมคือ
แต่การเขา
เออ
สแกน
เออ
สแกนว่าเราทำอะไรพ่อแม่ไว้บ้างอย่างเงี้ย
<laughs> กลัวไหมกลัวไหมพี่อ้อมกลัวไหม
มีมีไปไปดูเพื่อนๆของลูกสาวที่โรงเรียนใหม่อะไร
เออโรงเรียนใหม่มันเป็นยังไงบ้าง
ดิฉันต้องไปดูแน่นอนอยู่แล้ว
อ
อ่
ค่ะ
อ่
ดิฉัน
า
า
ไปนั่งเฝ้าแล้วอาทิตย์ที่อาทิตย์
า
เอา
แรกค่ะดิฉันไปดู
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเค
เออเออ
เออ
เพื่อนผู้หญิงจะเยอะค่อนข้างเยอะหน่อย
อ่า
อ่า
ที่โรงเรียนที่ย้ายไปอะค่ะ
เออ
ค่ะ
ก็จะค่อนข้างเยอะ
อื
ก็เป็นโรงเรียนที่แบบ
ม
ที่เราก็โอเคเราก็ไปดูกันมาแล้วลูกก็เลือก
อือหือ
จากหญิงล้วนเนาะก็ต้อง
อ่า
ค่ะ
ต้องให้เจอโลกความจริงหน่อยละ
อ่าอือ
อ่ามา
อืม
หืออืม
สหาย อินเตอร์ต่างหากด้วย
อินเตอร์เนชั่นแนล
อ่า
เออ
อ่ะ มาอีกเรื่องหนึ่งขอถามถึงเรื่องตอนนี้วงการเดี๋ยวการทำละครละครเจอวิกงวิกฤตที่อ้อมเองได้รับผลปรับเออปรับตัวหรือได้รับผลอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ คือเรียกว่าตอนเนี้ยคือพอดีอ้อมอ่ะต้องบอกว่าพอจบเรื่องสืบลับหมอระบาดใช่ไหมคะมันก็มาลุยตรงนี้
อืม
เอ่อทำ Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า แบบค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าการจะทำอีเวนต์หนึ่งอีเวนต์ขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลาในการปั้นทางฝั่ง production แล้วเราก็ต้องขายด้วยนะคะเป็นเซลล์ท่านหนึ่งแล้วแล้วก็ทาง production ที่เราต้องคิดทีมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยเราก็มี partner ที่ดีน่ารักด้วยแล้วเราก็มีทีมงานที่โอเคเราก็เลยยังไม่ค่อยได้ได้เรายังไม่ได้เสนอละคร
อ่า
อืม
เราเราก็ได้แต่ว่ามีการพบปะเจอพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เห็นจากข่าวอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะคะก็เรียกได้ว่าเราต้องปรับตัวมากกว่าอ้อมเชื่อว่าจริงๆแล้วมันมันทุกอย่างมันคือเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเพราะอย่างที่ทุกคนทราบว่าสื่ออย่างสมัยก่อนนี้อะอย่างสมมติข่าวนาวาเราก็ไม่ได้รับหนังสือพิมพ์ใช่ไหมแต่ว่าอย่างรุ่นคุณย่าก็ยัง
อืม ยัง
รับอยู่ใช่ไหม
อืม
มันก็เป็น generation ที่เปลี่ยนแปลงทีเนี้ยถ้าเราปรับตัวให้พอดีธุรกิจที่เราทำอยู่ทั้งฝั่งที่เราเป็นผู้จัดละครหรือฝั่งที่เราทำวิทยุมันเป็นธุรกิจที่ต้องอยู่กับวัยรุ่น
อ่า
ไปเรื่อยๆเราก็เลยได้มีการปรับตัวของเราเราก็เลยพอที่จะทราบว่าเอ่อสมัยนี้เขาดูอะไรกันชอบอะไรกันความเปลี่ยนแปลงในในช่วงอายุคนหรือว่าเด็กสมัยนี้เขาเอ่อเสพสื่อกันยังไงนะเขาชอบอะไรนะยูริมาวายมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็จะทราบโดยทั้งหมดเราก็พยายามที่เรื่องที่เรากำลังพล็อตอยู่เนี่ยเราก็มีพล็อตอยู่แล้วก็พยายามตอบตอบโจทย์ของฝั่งเซลล์ด้วยอืม
อืม
อืม
ในการที่สมมติถ้าเราเสนอไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าคนดูเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคนดูอยากจะดูไหมอยากจะดูแล้วสปอนเซอร์เข้าไหมหรืออะไรพวกนี้ค่ะเราก็จะคิดให้ครอบคลุม
อืม
อ่า
แล้วพอเราคิดแล้วใจแล้วเราก็จะเสนอแต่เราก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงแหละซึ่ง
อ่า
ตรงนี้เรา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 ทราบอยู่แล้วเพราะเราอยู่ในสื่อตรงนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็มาถึงแล้วแหละ
การเสนอมัน เอ่อการเสนอมันจะยิ่งยากขึ้นไหมคะเพราะว่าอย่างบางบางตอนเนี้ยบางค่ายก็คือถูกระงับการถ่ายทำหรือบาง
อ่า
ใช่ไหมคะ
คนก็ถึงขั้นปิดบริษัทไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ก็ได้ข่าวอยู่ได้ดูจากสื่อที่พี่ๆน้องๆสื่อกันนะคะก็มันเรียกว่าอ้อมต้องปรับตัวมากกว่าถ้าเราปรับตัวแล้วรู้ว่าเด็กชื่นชอบอะไรสมัยนี้เจนนี้เขาดูอะไรกันแล้วเราเราเข้าไปนั่งในใจเด็กในสมัยที่เราเป็นวัยว้าวุ่นเนาะอย่างที่บอกแล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อความต้องการของเขาคืออันนี้ตอนนี้เจนโลกเทรนโลกหรือว่าเทรนไทยแลนด์
อืม
อืม
เปลี่ยนไปแล้วอย่าง K-pop หรือ T-pop ตอนนี้ T-pop มามีวงอะไรบ้างเด็กๆชอบดูเด็กๆตามไปดูที่ไหนหรือว่าสปอนเซอร์มันขึ้นอยู่กับ demand supply อย่างเงี้ยค่ะถ้าเรารู้ว่า demand มันอยู่ที่ไหนเราก็ demand เข้าใจใช่ไหม
อาเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะอา
<laughs> โทษโทษโทษเพราะว่าก็ความต้องการอยู่ที่ไหนเออมันก็จะต้องต้องมีกำลังซื้อที่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อา อา
อืม
เราก็พยายามปรับจูนให้ ให้เข้ากับยุคอ่ะก็ต้องตามให้ทันก้าวให้ทันเราก็น่าจะยังทำงานอยู่ได้
อืม
แสดงว่าตอนนี้
อย่างตัวละครพี่ออมเอออย่างพี่พี่ออมมีค้างอยู่ไหมคะหรือแบบยังยังแบบเบรกไว้ก่อนละครใช่
ละครใช่ไหมคะ part ละครไม่มีค่ะ
แสดง
ไม่มี
แสดงว่าตอนนี้ก็คือ
อาจจะ
ต้องเบรก
เบรกเรื่องนี้ไว้
เบรกเบรก
เบรก
ก่อน
ไว้ก่อน
ไว้ก่อน
ใช่ไม่ไม่ยังไม่เบรกนะคะแต่ว่า
อืม
ยังไม่ได้สัก
กำลังกำลังทำของตัวเองอยู่แต่ว่า
ยังไม่ได้เสนอ
ใช่มันมีเวลาทำมีเวลาทำงานฝั่งเราที่จะไปเสนอค่อนข้างจำกัดเพราะว่าส่วนใหญ่มันมาแบบ
อืม อ่าเออเออ
อุ้ยมันเหนื่อยมากนะ
อา
วันๆเนี้ยประชุมหัวฟูทุกวัน
เออพี่ออมได้ได้คุยกันในหมู่ผู้จัดกันเองไหมคะว่าเฮ้ย
อืม
ค่ะ
วิกฤตตอนนี้มันเหนื่อยมันหนักอะไรอย่างเงี้ยอา
คุยค่ะก็มีคุยค่ะมีคุยบ้างค่ะก็ปรึกษาอย่างตอนที่ที่อย่างพี่นกชายพี่นกหญิงใช่ไหมคะก็ได้คุยกับพี่นกชายตอนเล่นบางกอกคณิกาก็มีคุยกันค่ะ
อืม แต่ ใช่อาใช่ อ๋อ
อืม
ใช่ก็ก็มีคุยกันก็มีคุยกับหลายๆท่านนะคะเราก็ยังคุยกันเจอกัน
แต่ละคนก็มีความถอดใจกันบ้างไหมคะเพราะมันเจอวิกฤตแบบนี้อะไร
ด้วยค่ะอ้อมเชื่อว่าจริงๆไม่ใช่แค่ วงการบันเทิงนะคะมันมันทั้งโลกแหละ
อืม
มันทั้งโลกแล้วก็หนึ่งคือทั้งโลกเศรษฐกิจด้วยสองคือ generation ที่เปลี่ยนแปลงไปสื่อโซเชียลต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไป เออมันต้องมาทางทางนี้แล้วแหละ
อืม
อ่าโซเชียล
โซเชียล
ใน
มือถือ
ไถโทรศัพท์เนาะอะไรเงี้ยสื่อมันต้องมาทางนี้แล้วเราจะเข้าไปยังไง
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเงินอาจจะไม่ได้มากเท่าแมสใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยสวัสดีค่ะ ไม่เจอนานนะคะ เออมันอาจจะไม่ได้แค่แมสใหญ่แบบเมื่อก่อนแต่ว่าถ้าเราปรับตัวอ้อมเชื่อว่า
อืม
อืม
ก็ตกใจ
มันก็มันก็ยังต้องมีการทำงาน
อืม
โลกมันหมุนไปอ่ะเราก็ต้องหมุนตามให้ทันเท่านั้นเอง
แต่พี่ออมเชื่อว่าละครมันคงไม่หายไปจาก
จากทีวี
อ้อมคิดว่ามันจะ แคบขึ้นนิชขึ้นแบบว่าเออเป็นกลุ่มเป้าหมายเฉพาะกลุ่ม
อา
ในความรู้สึกนะคะเฉพาะกลุ่มเช่นอาจจะไม่ได้มีใคร เอ่อรู้จัก แบบอย่างอ้อมในสมัยก่อนเพราะสมมติว่าเมื่อก่อนสื่อมันไม่ได้เยอะใช่ไหมคะอย่างสื่อสิ่งพิมพ์อย่างเงี้ยอย่างสมมติแบบเมื่อก่อนเอ่อเล่นละครหนึ่งเรื่องอย่างเงี้ยพอสิ่งพิมพ์หรือทีวีที่มีแค่ไม่กี่ช่องแล้วเวลาไปมันไปทั้งประเทศ
อา ค่ะ อืม
อืม
มันไม่ได้มีสื่อแบบสมัยนี้ใช่ไหมคะก็เชื่อมันก็จะไปทุกจังหวัด ในเช้าวันรุ่งขึ้นที่สื่อสิ่งพิมพ์กระจายไป
อืม
แต่สมัยเนี้ยคือมันมีหลายช่องทางให้เขาเลือกดู แต่ละช่องทางแต่ละ เอ่อตัวอินฟลูเอนเซอร์หรือว่านักแสดงหรืออะไรก็ตามมันมีหลายช่องทางเพราะฉะนั้นมันก็ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปอะค่ะก็จะมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะถ้ามองในด้านดีก็จะดีกับ
คนดัง
คนดูเรามีทางเลือกเยอะมากขึ้น
อืมคน ค่ะอืม
แต่อีกทางหนึ่งคนทำงานก็ต้องทำคอนเทนต์ให้ ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราจะต้องกลุ่มนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ก็คิดว่ายังอยู่นะคะ
อืม
ละครซีรีส์หรืออะไรพวกนี้แต่อาจจะแบบในความรู้สึกอ้อมนะก็
เจาะ
เจาะกลุ่ม
อืมอืมค่ะ
อืม ทั้งศิลปินด้วยศิลปินหรือว่า ซีรีส์ต่างๆอย่างอย่างของหลิงออมก็เลิศมากนะคะ
อืมอืม
ใช่ไหมคะมันคือเจาะกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม พี่อ้อมรู้สึกใจหายไหมคะวงการบันเทิงในยุคที่มันเฟื่องฟูกับในยุคปัจจุบันที่มัน
ไม่ได้ใจหายแต่เรียกว่ายอมรับแล้วก็เข้าใจมันมากกว่าว่ามันแต่ว่ามันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอะมัน
อืม
อยู่ในเจนเราเลยนะวันนั้นที่เราแบบเราเห็นมันทุกอย่างมากกว่าแล้วก็คิดว่าทุกอย่างมันเป็นภาพความทรงจำที่แบบมันเป็นความทรงจำที่ดีแล้ววันนี้มันก็จะเป็นอีกหนึ่งภาพความทรงจำในอนาคตถูกไหมคะ
อ่า
อืม
เราก็สนุกกับมันดีกว่าแล้วก็เปิดใจยอมรับว่า มันต้องปรับเปลี่ยน
อืม
ไปในเวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะโอเค
พี่อ้อมคิดว่าเป็น เม็ดเงินสำคัญไหมคะในการประกอบ
มันต้องสำคัญอยู่แล้ว
ทุกอาชีพ
อืม
ไอ้ธุรกิจของเราอะอย่างอย่าง มันเป็นพาณิชย์สินเนาะ
ค่ะ
อืม
มันเป็นมันไม่ใช่แบบผลิตสินค้าอันนั้นมันเป็นความชอบความต้องการใช่ไหมแล้วก็ขายใช่ไหมแต่ของเราอะมันเป็นงานศิลปะบวกกับธุรกิจเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้ว่า
อืม อืม
ตอนเนี้ยงานศิลปะชิ้นเนี้ยจะมีคน อยากดูในกลุ่มไหนแล้วมันก็ต้องบวกกับฝั่งธุรกิจด้วยว่าเออเราจะได้เม็ดเงินมาทำงานศิลปะที่เราชื่นชอบนี้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในความรู้สึก
จะมีโอกาสเห็นพี่อ้อมจัดซีรีส์วายหรือยูริบ้างไหมคะ
มีติดต่อเข้ามาค่ะแต่ว่า อยากทำมากเลยแต่ว่ามัน <laughs> ติดวิอันนี้อยู่
อ่า
<laughs> แต่ตอนนี้ค่ะก็อยากจะทำซีรีส์ที่เป็นเป็นละครเป็นละครกำลังกำลังทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เล่นเองด้วยไหมคะ
ไม่ได้เล่นค่ะพยายามจะเล่นหลายทีแล้วมันไม่รอดสักครั้งค่ะเพราะว่าสมมติพอเราเป็นคนผู้จัดอะค่ะ
ค่ะ
เราก็จะเอาใจไปทางฝั่ง
โฟกัสแต่งาน
บทเอยแต่ว่าเราไม่ได้ต้องเอ่อ หาสปอนเซอร์ใช่ไหมคะเราก็จะไป part ฝั่ง production นะคะก็ ไม่ คิดว่าทำได้ไม่ดีถ้าเกิดว่าเราจะแบ่งใจมา
อืม
แสดงด้วย
แสดง
อืม
เราก็เลยถ้าเราเป็นผู้จัดอะเราจะไม่ได้เล่นนอกจากแบบจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บแบบเดินผ่านกินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าถ้าทำเป็นผู้จัดก็คิดว่าน่าจะต้อง
อืม อืม โฟกัสที่เลยอืม
โฟกัสที่ผู้ผู้จัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ก็ยังมีความสนุกแล้วก็ยังมีความสุขที่อยากทำพอตอนนี้ไม่ได้ทำอ่ะก็แบบโหแบบอยากเล่นละคร
อืม เออ
อยากอยากกลับไปจัดอยากไปแบบสนุกอะไรอย่างนั้นนะคะก็ก็
ถึงเออเออเออ
ก็อยากอยู่ค่ะเพราะว่าบริหารอย่างเดียวเราก็แบบเนาะทางฝั่งเราคือแบบว่าออก outdoor ตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออก็อยากอยากทำอยู่ปีหน้าก็มีโปรเจกต์อยู่ค่ะ
อ่า
โปรเจกต์ที่เป็นนักแสดง
อ่า
อืม
โอเคขอบคุณค่
โอเค
ขอบคุณค่
ะ
อินเสิร์ตนิดนึงค่ะพี่อ้อม
ะขอบคุณค่ะ ลงตึกเนาะ
เดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยว
อย่าเพิ่งแม่
ลงบล็อกเนาะไม่ใช่ต้องบอกลงบล็อกเธอเธอใจร้ายอ่ะ
ถ่ายรูปก่อน